คือ product ของกินนะคะ เป็นโกโก้นะคะ ที่เป็นนวัตกรรมโกโก้สุขภาพ มันก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองอย่างนึงนะ ที่แบบเฮ้ยถ้าสินค้าเราดีจริงอ่ะมันต้องขายได้ตอนแรกไปเสิร์ฟที่ลูกค้าที่ปอร์เช่
กล้ามากนะกล้าเอาของตัวเองไป present ในแบบ
ใช่คือแบบ
อะไร
เลิ่กลั่กหนึ่งอะแบบ
อะไรอะกีกี้โกโก้เอ้ย
เขาก็แบบคิดแบบหน้าเขาก็คิดอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็คงคิดว่าแบบมันเป็นแบรนด์ดังแต่ฉันไม่รู้จักหรือเปล่ามันเป็นแบรนด์ดังแต่ฉันไม่รู้จักหรือเปล่านะ
มองในแง่ดีมองในแง่ดี
ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mouse Online อันนี้เป็น EP 1 ก็เลยลากคนใกล้ตัวนี่แหละมาถ่ายด้วยกัน <laughs> เนื่องจาก week ที่ผ่านมาเจอกันตลอด
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กับ
CEO กิกกี้ค่ะ
เอ้ยหรือว่าในนามเขาเรียกหนูว่าอะไรนะ แบบชื่อในวงการอะชื่อในวงการ
คุณกี้เหรอ
<laughs> ชีวิตเปลี่ยนเพราะ
เพราะคลิป TikTok เลย
ยังไงไหนเล่าสิ
ก็คือคลิปแรกอ่ะเป็นคลิปที่แบบเดินลงจากรถใช่ไหมเพราะว่าแบบตอนนั้นอ่ะตอนแรกเลยอ่ะกี้ก็เริ่มจากการแบบเต้น แต่ว่า feel แบบเต้นไม่ผ่าน
แล้วยังไงแล้วทำไมคลิปลงรถตู้มันลงยังไง เดี๋ยวเรา insert ใส่ให้ดูด้วย
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
เมื่อก่อนตอนที่คลิปนี้ไม่ดังเขาเรียกหนูว่าอะไร น้องกี้
น้องกี้แบบกี้เอาจริงๆไม่มีใครรู้จัก หนักกว่าน้องกี้ก็คือไม่มีใครรู้จัก
แต่พอคลิปนี้ติดไปไง
คุณกี้เลยค่ะคุณกี้เลยค่ะ
คุณกี้คะ
คลิปปิดชีวิตเปลี่ยน งง
คลิปนั้นทุกวันนี้กี่วิวละ
2.6 ล้าน
โอ้ยไม่ธรรมดานะคะ
ก่อนหน้านั้นน่ะมากสุดก็แค่แบบ
หมื่นเป็นหมื่นไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงหมื่น
500-600
500-600แต่ทุกวันนี้เขามี FC ทุกวันนี้เขามี FC
เขินนะคะเขิน
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวงั้นถามหน่อยดิทำไมอยู่ๆหนูได้มาทำธุรกิจออนไลน์ ที่บ้านก็มีธุรกิจอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ก็คือเริ่มเลยอ่ะคือธุรกิจที่บ้านมันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่อะคนก็มองว่าแบบภาพใหญ่
ใช่เพราะภาพมันใหญ่จริงๆคนคาดหวังเยอะ
แต่คือที่อยากเข้ามาทำออนไลน์มันเกิดจากช่วงแบบโควิดด้วย
โควิด
คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยในธุรกิจที่แบบอะจริงจังหนึ่ง
<laughs> เอาคนก็ต้องจริงจังบ้าง
ตัดภาพ
ตัดภาพ
อ่ะเราก็ซึมซับกับธุรกิจที่บ้านใช่ไหมคะพี่กิ๊กก็แบบ feel แบบคือเขาก็ทำธุรกิจใหญ่แหละการแบบ operate มันก็จะเป็น feel แบบ fixed cost เยอะ เราก็เห็นช่องทางแล้วว่าเฮ้ยเราอยากทำธุรกิจออนไลน์ว่ะคือตอนแรกเลยเกิดจากความชอบด้วย ว่าแบบเฮ้ยเราชอบกินแบบของหวานมากเราจะทำอะไรดีวะอะไรเงี้ยตอนแรกจุดเริ่มต้นเลยคือทำบราวนี่ขาย
ทำบราวนี่ขายทำบราวนี่ขายขอภาพ insert บราวนี่ที่ทำขาย <laughs> ขายแล้วขายเป็นไงขายดีไหม
ขายดีมาก
ขายที่ไหน
ขายออนไลน์คือเปิด pre-order อะวันเดียวหมายถึงว่าของอาทิตย์นะออเดอร์เข้าแบบ peak สุด500ถาด
โอ้ 500ถาดขายถาดละกี่บาท
ขายถาดละ60ถามว่า <laughs> กำไรไหม <laughs> แล้วแบบมัดโบให้เขาแบบ
โอ้ my god กำไรอยู่ไหนอะ อย่างดี
อย่างดีทุกวันนี้เขายังถามอยู่เลย
ใช่ ว่าเมื่อไหร่จะขายอีก
เออแต่คือมันจนแบบขาดทุนย่อยยับอะ
เข้าใจเพราะว่าขนมมันถ้าจะมันจะอร่อยอะวัตถุดิบมันต้องดีพอวัตถุดิบ่ดีนะราคามันก็แพง
อืม ใช อืมคือแล้วเราใส่แบบใส่แน่นใส่เต็มเพราะรู้สึกว่าแบบเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะไรแบบนี้ feel
เออ แล้วขาย 60 บาทได้คำนวณต้นทุนไหมตอนนั้นที่
ไม่ไม่ไม่
ค่ะเออปังเนาะ
พูดเลยคือตอนนั้นอะแบบคิดขึ้นมาเองนะแบบตอนไปซื้อของซูเปอร์ใช่ไหมเราก็คิดแค่ว่าแบบแค่ค่าอุปกรณ์แต่เราไม่ได้คิดค่าแบบค่าไฟค่าน้ำค่าถาดค่าเออคือไม่มีอะไรเลยอันนั้นนะคือแค่ค่าอุปกรณ์เฉยๆเราก็คิดว่าโหยมันก็คงอ่ะพูดตามตรงมันก็คงต้นทุนแบบ20-30
อืม ค่าแรง เออ โอ้โห
บาทมั้ง
อ่าอ่าอ่า
ขาย 60ก็หรูแล้ว
เออไอ้20 30นี่คือมโนเอง
คิดเองถามว่าไอ้นี่ไหมไม่เพราะว่าเราใช้แบบตอนนั้นอะใช้โกโก้โกโก้ดีใช่ปะนมก็นมดีแป้งก็ไม่ได้ใส่
อ๋อ <laughs> อ่า อ่า อ่า
ทำแบบบราวนี่แบบเหมือน
เบลนี่แบบไม่มีแป้งอ่ะเออมีแต่ช็อกเน้นๆเออ
เออเป็นแบบ แน่นเนื้อแน่นนะคะ
<laughs> เนี่ยคือตัวอย่างการตั้งราคาที่ไม่ได้คำนวณต้นทุนมาก่อน
อืมใช่
เออ แล้วเป็นไงขาดทุน
ขาดทุนแบบ
ขายดีนะขายได้เท่าไหร่500ถาด
500ถาดต่อรอบนะ
ต่อรอบเหลือกำไรไหม
ซึ่งเยอะมากไม่ขาดทุนด้วย คือแบบคิดดูนะว่าเวลาเราไปซื้อของแบบอบอะ
<laughs> อืม
หลักหมื่นนะ
ใช่
หลายหมื่นนะ
หลายหมื่นถูกต้องเพราะว่าวัตถุดิบแพงจริงๆอะใครที่ขายขนมนะคะจะต้องคำนวณเลยพอเราตวงเสร็จใช่ไหมเราจะได้ปริมาณขนมต่อชิ้นอะเราจะรู้ว่าใช้เท่านี้เราก็เอาปริมาณที่เราซื้อมามาหารเป็นต้นทุนแล้วก็ต้องบวกค่าแรงลงไปจะบวกเป็นต่อชิ้นก็ได้
อืมใช่ อืม อืม
หรือจะบวกโดยรวมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยต้นทุนค่าแพ็คค่ากล่องค่า
อืม อืม
พัสดุค่าเทปกาวคิดให้หมดถามก่อนเปิดรับกี่ล็อตตอนนั้น
อุ้ย10 กว่า
10กว่าล็อตแรก500ล็อตรวมๆอ่ะ10กว่ารอบเนี่ยขายไปกี่ถาด
อืม อุ้ยก็เป็น5,000อยู่นะ
เอาเป็น5,000ถาด5,000ถาดกับ60 บาท
ก็ถามว่า
ได้ขึ้นราคาบ้างไหม
ไม่ขึ้นเลยแต่ว่าถ้ามีหน้าเนี่ยก็จะบวกอีก10
เออ
บาทแต่ถามว่าเออหน้าก็อีกเรื่องหนึ่งคือเราลืมคิดแหละแมคคาเดเมียกระปุกนึงอะ
สุดกี่บาท
200 กว่าบาทแต่กระปุกอะใส่ได้แค่8
เออ
ถาดแล้วคิดดูกี่บวกอีก10
น่ะ
บาทอะคิดดูอะลองหารดูตึ๊ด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 อืม
มันก็ขาดทุนตั้งแต่แมคคาเดเมียละเออ
ก็ถาดละ30แต่เราคิดลูกค้า10 บาท
เออเราไม่ได้ทำธุรกิจ
อืมตอนนั้นทำการสวนตอนนั้นทำการสวน
เออเราทำการกุศลเราทำการกุศล
ใช่มันก็เลยแบบเป็นจุดที่แบบเฮ้ยเราก็เห็นโอกาสออนไลน์นะว่าคือคนถ้าอยากเขาก็ซื้อเลย
ถูกพอมันเป็นของกินอะเราจะรู้สึกว่าของกินมันขายง่าย
อืม
ขายแค่อะไรหนึ่งถ้าหน้าตามันดูสวย
ใช่
คนก็รู้สึกอยากกินเทคนิคการถ่ายรูปของกินคือถ่ายให้เห็นเนื้อซูมให้เห็นเนื้อบรรยายความรู้สึกไปว่าถ้ากินแล้วจะรู้สึกยังไง
ใช่ อืม เออไอแต่อันนี้จริงๆเพราะว่ากี้อะตอนที่ทำมันนั้นอะกี้เขียนแบบเรียกว่าอะไรอะเขียนบรรยายแบบหวานมันอย่างแมคคาเดเมียก็จะบอกว่ามีความแบบมันกลมกล่อมมากๆอะไรเงี้ย
รสชาติจะเป็นยังไงอะไร คือของกินน่ะนี่ค่ะใครที่ทำธุรกิจขายออนไลน์แล้วเป็นของกินนะคะรูปภาพสำคัญมากแคปชั่นที่คุณเขียนคุณอย่าก๊อปแค่แบบว่าโอเคบราวนี่นะ1ถาด60
อืม ใช่
บาทคุณขายไม่ได้หรอก
อืม อืมใช่
ต้องเขียนบรรยายด้วยมันอร่อยยังไงมันดียังไง แล้วก็ติดแฮชแท็กในแคปชั่นมันจะช่วยเปิดการเข้าถึงให้คนใหม่ๆเห็นด้วย
ใช่ ใช่ใช่ อืม
แล้วทำยังไงต่อทีนี้
เราก็เลยคิดกี้ก็เลยคิดออกมาว่าไอ้ขนมเนี่ยบางทีเราทำใช่ไหมมันก็อาจจะเสียได้
ค่ะ ถูกต้อง
กี้ก็เลยอยากทำอะไรที่แบบเฮ้ยมันไม่เสียแล้วคนสามารถแบบเอาไปด้วยได้แต่ว่าเป็นของกิน
เออ ไม่เสียขนส่งได้ง่าย
อืม ใช่
ถ้าขนมมันจะปวดหัวเรื่องขนส่งขนส่งไปไม่ดีหน้าเละลูกค้าก็ไม่อยากกินละ
ใช่แล้วเราก็ไม่กล้าส่งด้วยเอออะไรอย่างนั้นเราก็เลยแบบอ่ะคิดแล้วว่าจะทำอะไรดี
ถูกต้องเออใช่ โจทย์ก็คือว่า1จะต้องพกไปได้
อ่ะ พกพาได้
2
อร่อย
อร่อย 3ต้องพรีเมียมแตกต่างอันนี้คือโจทย์ที่จะทำ
พกพาต้องพรีเมียมต้องแบบแตกต่าง อืม
product ออกมาขายอันต่อไป
ใช่ใช่อืม
แล้วทำไมมันมาจบที่แบบตัว product ที่เป็นโกโก้ตัวนี้
ก็คือเกียเป็นแบบคนบ้าช็อกโกแลตมากชอบมากกินมาของทุกประเทศแบบ
ชอบแบบเลเวลไหนชอบแบบขนาดไหน
คือเคยกินมากสุดอะช็อกโกแลตบาร์แบบยาวอย่างนี้เลยนะ
อ่า
7 แท่ง
โอ้โหกินเข้าไปได้ยังไงอะแค่ชิ้นเล็กๆก็ขนลุกกันนะกินเต็มที่ 3 ชิ้นก็แบบ
7 แท่งชอบมาก ก็
product เป็นอะไรเอาเล่าก่อน่
ใช ก็คือ product ของกินนะคะเป็นโกโก้นะคะที่เป็นนวัตกรรมโกโก้สุขภาพที่กี้ทำมาเนี่ยคือเริ่มต้นเลยกี้ชอบแบบรสชาติก่อน
เออ ชอบรสชาติ
คือรสชาติมันต้องได้คือเราไม่ได้มาเป็น way แบบเฮ้ยกินแล้วผอมกินแล้วอะไรเงี้ยคือด้วยมาจากตัวเรานั่นแหละคือเราชอบกินอะไรอร่อย
อืมอ่ะหยิบมาหยิบมาหยิบมาเออ
คือแบบว่าอ่ะ <laughs> นี่นะคะ
<laughs> ขายให้สุด
นี่นะคะคือเราก็เลยแบบเริ่มจากกะความแบบอร่อยเพราะรู้สึกว่าถ้าอร่อยยังไงลูกค้าก็ซื้อซ้ำบอกต่อ
ถูกต้องเพราะเรามีประสบการณ์จากบราวนี่มาแล้ว
ใช่แล้วมันเริ่มจากแบบลูกค้าที่แบบอ่ะอย่างมีคนนึงอ่ะยกเคสนี้เลย
อืมอืม
คือเขาอ่ะเพิ่งสั่งวันก่อนแล้วของถึงเมื่อวานอ่ะเราจัดส่งเร็วหนึ่ง
อืม เออ ขายเก่งมาก ขายนึกว่าช่องตัวเอง
<laughs> ขอฝากพื้นที่นะคะ เขาก็แบบมาสั่งเพิ่มอีก10 กล่อง
อ่ะโอ้โหเปิดบินตัวแทนไหมคะสั่ง10 กล่อง
อืม นะคะ เออจะเออใช่ไหมคะเราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเริ่มจากความแบบอร่อยอะคือเขาบอกว่าแบบรสชาติมันแตกต่างจริงๆ
เออ อืม อืมอืมอืม
เออมันก็เลยเป็นหนึ่งจุดขายแล้วแบบกี้ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงให้แตกต่างแค่รสชาติก็คือเยอะแล้วนะถ้าแตกต่างอะ
อืม ถูก ถูก
แต่แบบอีกอย่างเลยก็คือเราอยากจะให้แบบดูแลแบบหุ่นดูแลผิวด้วยแบบเหมือนเรากินอะแต่เราไม่ได้แบบเป็น
อืม อืม
way แบบการกินคอลลาเจนอะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามันเป็นการแบบดูแลผิวที่แบบ
ค่ะ
คือดูแลผิวจากภายในอ่ะแบบสุขภาพมันค่อยๆดีแต่ว่าไม่ได้แบบหุยขาวกระจ่างใสไปซะทันทีอ่ะเราไม่ได้มาเน้นแบบ
อืม อืมอืมอืม
overclaim อะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรที่ทำได้ภายในวันสองวันสามวันได้อ่ะ
อืมอืม แล้วเออแล้วมันจะขาวหรอกอืม
มันเป็นปกติอยู่แล้วแต่แบบเราก็ไม่อยากให้ความแบบความเชื่อผิดๆเนาะกับแบบเออลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
ถูกต้อง ใช่ใช่
ทำสินค้าดีดีกว่านะคะ
ใช่ถูกต้องอ่ะเรามองเป้าแบรนด์ตัวเองว่าไงบ้างที่เราแบบรู้สึกว่าแค่สูตรเนี้ยมันยังไม่ได้
คือเรามองขนาดว่าเราอยากแบบไปขายทั่วโลก
เออมีโลโก้ของกีกี้อยู่ทั่วโลก
ใช่ไปแปะอยู่แบบคนเป็นที่รู้จัก
เป็น feel เหมือนแบบสตาร์บัคอะไรอย่างนี้อืม
เอออะไรอย่างนั้นในรูปแบบนี้เราก็เลยคือเรามองใหญ่กว่าการเป็นแบรนด์ออนไลน์อ่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วอยู่แค่เนี้ยมันก็เหมือนคนอื่น
อืม มันก็ได้อยู่ตลาดในนี้แหละเออ
อืมใช่มันก็เลยเป็นจุดที่แบบว่าเกียร์เริ่มแบบมาทำเอออยากทำสินค้าที่แบบพรีเมียมจริงๆ
อ่า
ก็เลยเนี่ยเกิดเป็นตัวนี้นะคะ
พอเสร็จแล้วปุ๊บ ทำยังไงต่อทีเนี้ยเอาไปขายที่ไหน
ก็คือตอนแรกที่บอกว่าโพสต์เราโพสต์แบบโหยโพสต์แบบยังไม่มีวิชาเชิง marketing เข้าใจปะพี่กิ๊ก
เอ้ย จะบอกว่าไปไล่ดูโพสต์น้องแรกๆนะ
ไม่มีลูกแก้วเลย
ไม่มีรูปแก้ว
อืม
มีแต่แบบว่าเหมือนเป็นรูปป้าย
เหมือนไปแบบ
ad มาแล้วเป็นรูป mock up ไม่ใช่รูปกล่องจริง
เออ เออ ใช่ใช่
แล้วก็โพสต์แบบว่ากีกี้แบบว่าโกโก้พรีเมียมโอ้โหสรรพคุณจัดเต็มมากแต่มันขาดอะไรรู้ไหมมันขาด
แบบสรรพคุณอะไรเงี้ยเออเออเออ เออ
feeling ในการกินว่ากินแล้วมันเป็นยังไง
อืมใช่ ใช่ใช่
ไม่มีรูปตอนชงเออ
อืม อันนั้นอ่ะเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยภาพมันสวยหมายถึงว่าอะไรเงี้ยแต่เราลืมไปว่าเวลาเฮ้ยพอเราปรับอะไรเงี้ยเป็นแบบรูปที่เป็นชงเนาะ
เออเออ อืมอืม เป็นไง
กระแสดีเพราะเขารู้สึกว่าแบบมีการแบบไอ้ลงแก้วบ้างอืมอืม
เออ มาเห็นซองเห็นผงอ่ะเห็นตอนคนว่ามันแบบมันเป็นก้อนหรือเปล่าอืม
ใช่แบบเทลงมาสีน้ำเป็นยังไงเข้มข้นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเราก็มีการโพสต์ลงใช่ไหมคะพอเราโพสต์ลงเสร็จปุ๊บเราก็มีการแบบอ่ะตอนแรกไปเสิร์ฟที่ลูกค้าที่ปอร์เช่
อืม อืมอืม อ่า เออตายแล้วลูกค้าปอร์เช่เป็นทุกอย่าง
เราคิดดูว่าเราคิดดูว่าลูกค้าปอร์เช่อะเขาก็เลือกกิน
<laughs> ถูกต้อง
อืม
คนที่ซื้อปอร์เช่คือพูดง่ายๆก็คือก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
อืมใช่
ด้วยความที่แบรนด์ AAS เป็นแบรนด์ที่ใหญ่เนาะแล้วถ้าเอาของไม่ดีไปให้ลูกค้าลูกค้าก็แบบไม่ได้อยากกินหรอกอืม
อืม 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 ใช่ มันก็เลยเป็นจุดที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองอย่างนึงนะ
อืม
ที่แบบเฮ้ยถ้าสินค้าเราดีจริงอ่ะมันต้องขายได้
ถูกต้องกล้ามากนะกล้าเอาของตัวเองไป
เพราะมัน
present ในแบบว่า
ใช่จริงจังอยู่แล้วแบบเสร็จปุ๊บใช่ป่ะกิ๊กก็แบบตอนแรกเลยอะเปิดตลาดเขาก็งงอะโกโก้กิกี้โกโก้คืออะไรวะ
<laughs> เออ กิกี้โกโก้คืออะไรเออ
หมายถึงแบบแรกๆนะ แบบลูกค้ามาก็ถามเอากาแฟหรือเอากิกี้โกโก้คะมันก็มีคนเริ่มแบบเริ่มลองเพราะเขาก็ไม่รู้หรอกถ้าเป็น feel แบบโกโก้แบบอ่ะแบรนด์ตึ๊ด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 ดังๆอ่ะเขาก็รู้จัก
เออเออเออ ว่า อืม แล้วโกโก้สตาร์บัคไหมคะเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าใจเขาก็คงเอาเลยอ่ะ
ถูกถูก
แต่อันนี้เขาก็จะแบบ feel แบบ
อะไรอะอะไรอะกิกี้โกโก้เอ้ยเออเออ
เลิ่กลั่กหนึ่งอ่ะแบบ เออเออเขาก็แบบคิดแบบหน้าเขาก็คิดอย่างเงี้ย
อืมอืม
เหมือนเขาก็คงคิดว่าแบบมันเป็นแบรนด์ดังแต่ฉันไม่รู้จักหรือเปล่ามันเป็นแบรนด์ดังแต่ฉันไม่รู้จักหรือเปล่านะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออมองในแง่ดีมองในแง่ดี
feel นั้น feel นั้นใช่ไหมเออพอชิมปุ๊บใช่ป่ะแรกๆเขาไม่รู้จัก
<laughs> เออ อืม
พอเขาชิมไปใช่ป่ะทุกวันนี้นะคะทุกคนก็จะแบบเอากิกี้โกโก้นะคะแบบขายดีมาก
เด เออ
เหมือนเขาก็ไปตามแหละว่าไปสั่งซื้อได้ที่ไหนชงง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าไปชงเนี่ยมันจะเหมือนไปแบบเหมือนกินที่ไอ้นี่ไหม
อืมอืม ที่โชว์รูมไหมคะเออ
ใช่เขาก็ ทุกวันนี้นะก็คือมันเหมือนเกิดจากการบอกต่ออะมันเหมือนกี้ว่ามันคือสินค้าดีอะ
อืม
แล้วพอเขากินกินใช่ป่ะแล้วพอเขาติดใจอะ
อืม
เขาก็ช่วยเราบอกต่อนะเท่ากับ
ถูกต้อง
marketing เนี่ยเราไม่ต้องเสียเลยนะอันนี้คือ marketing ที่ดีมากทางหนึ่ง
ถูกต้องเขาเรียกว่าอันนี้เป็น free marketing
อืม
เป็นเหมือนแบบ word of mouth ให้ลูกค้าไปพูดต่อบอกต่อกันและการที่ลูกค้าพูดต่อบอกต่อกันด้วยความต้องบอกกันว่า
ใช่ใช่
product เรามันไม่ได้ขาย299เราขายเท่าไหร่คะ
ใช่ เราขาย690
690ถือว่าจับตลาดกลางจนถึงพรีเมียมด้านบนเพราะฉะนั้นด้วย product แบบนี้คนจะตัดสินใจซื้อง่ายมากถ้าเกิดการบอกต่อจากคนใกล้ชิดเขาจะซื้อเลยทันทีแล้วพออร่อยเขาก็กล้าบอกต่อเนี่ยมันเป็น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
marketing ที่ดีแล้วน้องเอามาให้คนชิมคนที่ชิมคือมี power ในการบอกต่อไง
ใช่ คือถามว่ามันราคามันก็สูงกว่าโกโก้ตามท้องแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยละกันตลาดออนไลน์
ทั่วไป อืมอืม
เราไม่ทำโกโก้แบบมาเพื่อตลาดออนไลน์แต่เราใช้ช่องทางออนไลน์เพื่อขาย
อ่า ถูกต้อง
อืม
เราใช้ช่องทางออนไลน์เพื่อจัดจำหน่ายเพื่อให้มันเข้าถึงคนได้กว้างมากขึ้น
ใช่
ฝากไปอุดหนุนของน้องกันด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะอาริกาโตะโกไซมะ
<laughs> ขายเก่งเลยว่าก็ใครสนใจโกโก้น้องนะคะ ก็ไปสั่งซื้อได้ที่ Instagram Facebook หรือว่า Line OA Line My Shop ก็ได้ค่ะใช่
ใช่ค่ะ Kiki Official TH
งั้นถาม ใช่ขายเก่งขอถามเรื่องส่วนตัวมีแฟนหรือยัง
ใช่ ยังค่ะยังค่ะ
เอ้ยมีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังแต่ FC เยอะมากนะพี่เข้าไปดูคลิป TikTok คอมเมนต์น่ารักมากเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
เขินนะ
นี่คนหรือนางฟ้าครับโอ้โห ถามหน่อยทำไมยังไม่มีแฟนเคยมีแฟนไหมเคยมีแฟนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยหรอ
มีแต่คนคุยอ่ะอุ๊ยอยากเกาหัวดิเขิน
ไม่มีแต่คนคุยอ่ะ
แต่ว่าคนอ่ะชอบไม่ค่อยเชื่อว่ากี้ไม่มีแฟน
ทำไมอ่ะเราไปทำอะไรทำไมคนถึงไม่เชื่อว่าเราไม่มีแฟน
อย่างเพื่อนอ่ะก็ไม่เชื่อนะเขาเข้าใจว่าเราแบบเฮ้ยแบบฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีแต่ไม่บอกหรือเปล่า
อะไรอย่างงี้แต่คือแบบเอาจริงๆมันไม่มีจริงๆแล้วแบบพีก็คือไม่เคยมีแฟนไม่เคยคบใครแบบเรียกว่าแฟน
มันไม่มีจริง โอ้ยพี่อยู่เด้อพี่อยู่เด้อพี่
<laughs> พีไหม คนอะชอบคิดว่าแบบลุคเราเป็นแบบนี้แต่ว่าเวลาพูดอะคือห้าวมากคือเราไม่มีจริตแบบ feel แบบอะค่ะค่ะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบห้วนห้วนแบบห้วนมาก
ไม่มีไม่มี ไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเจอคนที่แมทกับเราเองแหละ
รอคนคนนั้นอยู่นะคะ
โอ้ย DM ไปเลยค่ะ
เอาเลยเหรอ
DM ไปเลยค่ะ
รออยู่นะคะ
สเปคผู้ชายเป็นยังไง
เอาแบบคร่าวๆก่อนละกัน
เอาแบบจริงๆในใจไม่ตอบแบบดาราท่านหนึ่งนะ
เอาจริงๆเลยเหรอ ชอบผู้ชายเหรอชอบผู้ชายเหรอ
พี่ก็ชอบผู้ชายหล่อ ใครก็ชอบผู้ชายหล่อ
คือชอบ เป็นผู้นำหมายถึงว่าชอบให้เขาเป็นผู้นำเราแต่ว่าหายากเนาะ
หายากเนาะพี่ว่าเราอ่ะเดินนำเขาตลอดแหละ <laughs> ชอบคนอายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่า
มากกว่า
อายุมากกว่ามากกว่ากี่ปีเฮ้ยนี่คือแบบว่า
อืม insight มากเลยนะคะ
insight มากเลยนะคะ
ไม่คือก็ชอบมากกว่าแบบ3 ปี4 ปี5 ปีอะไรอย่างงี้
3 ปี 4 3 ปี4 ปี5 ปีแล้วอะไรไป
3 ถึง5 ปีนะคะ
3 ถึง 5 ปี
ตอนนี้เราอายุ23ใช่ไหม
ก็5 ปีก็คือ28
อ่าได้
แต่ขอเป็นคนตั้งใจทำงานทำเกี่ยวกับธุรกิจ
ใช่ คนหล่อด้วยนะคะ
ขอหล่อด้วยถ้าคุณคิดว่าคุณหล่อ <laughs> แล้วคุณตรงตามสเปคคุณ DM มาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ในมุมที่เราทำธุรกิจและเห็นคุณพ่อทำธุรกิจมาตลอดเราอยากฝากอะไรถึงคนที่ทำธุรกิจออนไลน์แล้วรู้สึกว่าท้อมากตอนนี้ทำยังไงแบรนด์มันก็ไม่เป็นที่รู้จักทำยังไงมันก็ยังขายไม่ได้สักที
อืม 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 อืมคือในมุมกี้นะคือกี้เห็นธุรกิจทั้งธุรกิจของคุณพ่อที่เป็นธุรกิจแบบ ใหญ่แล้ว
ค่ะ
และธุรกิจที่แบบเราก็เป็นสตาร์ทอัพ
อืม
เราก็จะเห็นสองมุมแล้ว
อืม
แต่ที่เรามองในมุมที่แบบคือเรารู้จากคุณพ่อแล้วกันว่าคุณพ่อก็สอนกี้มาอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
เขาก็จะบอกเราว่ามันไม่ได้มีอะไรง่าย
อืม
ซึ่งกี้เชื่อคำนั้นนะคือกี้เป็นคนที่ไม่ได้ท้อกับอะไรง่ายๆเลยอย่างที่พี่กิ๊กรู้ว่าแบบคือเราเป็นคนไม่นอยไม่
อืมอืม
paranoid อ่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่กี้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะในการทำงานหรือทำธุรกิจอยากให้แบบมองทุกอย่าง positive
อ่า
ทุกเส้นทางที่เราเจออุปสรรคมันก็แบบมี solution อะของมัน
ถูกต้องอืม
แล้วมันก็ทำให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้น
อืม
ก็อยากให้มองแบบปัญหา เป็นโอกาสละกัน
นี่ก็คือแนวทางการทำธุรกิจเริ่มต้นสำหรับแบรนด์ออนไลน์ในรูปแบบของแบรนด์กีกี้ ส่วนต่อไปจะเป็นใครก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะคะ ในรายการ เมาส์ออนไลน์วันนี้ขอบคุณน้องกี้มากค่ะ
เมาออนไลน์ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปติดตามน้องตามช่องทางดังต่อไปนี้ด้วยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าตรงสเปคน้องทัก DM ไปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ